ครับสวัสดีครับผม มาเจอกับทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามอีกนะครับใน คลิปการ ติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับพอดีเราติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นที่เราเห็นนะครับเป็นท่อขนาด2นิ้วนะครับ แต่เป็นทางลาดชันลงมา ในบ่อบาดาลนะครับ อันนี้พอดีเราติดตั้งไป หลายวันแล้วนะครับก็เพิ่งเข้ามาดูนะครับวันนี้ก็เพิ่งเข้ามาดู ลูกค้าก็เทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดโครงสร้างนะครับชุดโครงสร้างตัวนี้นะครับก็ลูกค้าขอให้ทำแบบนี้นะครับเป็น4เสานะครับ4เสาแบบยกสูงนะครับยกสูงท่วมหัวเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้ เป็นแผงโมโนนะครับตัวนี้เป็นแผงโมโน <coughs> ขออภัยครับผม เป็นแผงโมโนขนาด420 วัตต์นะเป็น half cell ของยี่ห้อพานาโซล่านะครับ เป็นพานาโซล่าก็ทำเป็นโครงเหล็กนะครับขนาด เสา3นิ้วครับ3 คูณ 3 4เสานะครับ4เสาแล้วก็ ยกสูงท่วมหัวนะครับข้างบนนะครับก็เป็นเหล็กขนาด2 คูณ 2นะครับที่คาดยาวนะครับสองข้างนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ย้อนแสงนะพอดีย้อนแสง ก็เป็นโมโน half cell นะครับ4แผงตัวนี้เป็นปั๊มของ HANDURO ขนาด2แรงครับ2แรงแต่ท่อที่เราเอาขึ้นมาจากบ่อบาดาลเป็นนิ้วครึ่งนะครับ แต่ลงบ่อนะครับเป็นขนาด2นิ้ว ถ้าลูกค้านะครับสนใจโครงสร้างแบบนี้นะครับก็สั่งให้ทีมงานเราทำให้ได้นะครับก็ ทำตามแบบที่ลูกค้าที่ต้องการนะครับที่ลูกค้าเทพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะเป็นเทพื้นซีเมนต์ ฝั่งทางนี้นะครับก็อาจจะทำเป็นประตู ขั้นตรงนี้นะครับ ให้สูงขึ้นมา ลอดลงมาได้ ทางนี้ก็ออกไป เป็นลักษณะนี้ครับ การเก็บสายเดินสายนะครับเราก็จะร้อยท่อให้เหมือนเดิมครับ ร้อยท่อครับตัวนี้เป็น แผงโมโน half cell แล้วก็ปั๊ม HANDURO ขนาด2แรงนะครับตัวนี้ใช้ 15 คิวนะครับ15 คิว เดี๋ยวดูออกจากปากบ่อบ้างนะครับ ครับอันนี้เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับที่ขึ้นมาจากปากบ่อนะครับก็ ถือว่าได้น้ำดีเลยทีเดียวนะครับบ่อนี้เราก็ทั้งเจาะทั้งติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ปั๊มขนาด2แรงครับตัวนี้ใช้ท่อนิ้วครึ่งปกติก็ ออก2นิ้วได้นะครับเราขึ้นมา นิ้วครึ่งเลยนะครับตั้งแต่ก้นบ่อ แล้วก็มาออกนิ้วครึ่ง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะเจาะบ่อบาดาลอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับก็โทรหาทีมงานของเราได้เลยนะครับอยากจะให้เราทำโครงสร้างแบบไหนนะครับแบบ2เสานะครับหรือว่าแบบ4เสาแบบนี้ก็ได้นะครับก็ ยินดีทำให้ลูกค้าได้หมดนะครับ อันนี้ก็ออกประมาณ10กว่าคิวได้นะครับต่อชั่วโมง10กว่าคิวต่อชั่วโมงได้แน่นอนครับอันนี้น้ำเราเจาะไปที่60เมตรนะครับ60เมตร60เมตรก็ หย่อนปั๊มไป10ท่อนนะครับหย่อน ท่อ นิ้วครึ่งไป10ท่อนนะครับ วันนี้ก็แค่แวะเข้ามานะแวะเข้ามาดูนะครับพอดีจะไปสำรวจน้ำที่ใกล้ๆนะครับก็มีโอกาสได้แวะเข้ามาเพราะว่าตอนที่ติดตั้งนะครับก็ไม่ได้เข้ามา วันนี้ได้ผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาดูนะให้ลูกค้าดูว่าอยากจะทำโครงสร้างแบบไหนนะ เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรของทางทีมงานของเราก็ มี2เบอร์นะครับ 0870263118 และ 0859266349 นะครับทีมงานโซลาร์เซลล์มหาสารคามนะครับบริการ เจาะบ่อบาดาลติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็จำหน่ายชุดโซลาร์เซลล์นะครับชุดโซลาร์เซลล์สูบน้ำชุดนอนนาก็มีนะครับ ก็ไปได้ทั่วประเทศนะครับถ้าสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับ ชุดโซลาร์เซลล์สูบน้ำนะครับเรามีชุดประกอบแล้วก็ให้ลูกค้าไปติดตั้งเองก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มโจได HANDURO รีเบนโตนะครับก็สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามก่อน เราติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็เจาะบ่อบาดาลรับประกัน1ปีนะครับรับประกันหลังการขาย1ปีนะครับ เรามีการ ทำงานแล้วก็รับประกันนะครับไม่ได้ เจาะทิ้งเจาะขว้างนะครับก็มีการรับประกันแน่นอนครับถ้าไปเจาะบ่อบาดาลไม่ได้น้ำนะครับเราก็ไม่ได้คิดเงินนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ท่อ2นิ้วลงไปในสระดีกว่าครับ ครับก็ทำให้เห็นภาพนะครับถ้าเรา ไม่ได้ต่อท่อปลายท่อนะครับก็จะออกประมาณนี้นะครับถ้าเป็น ท่อนิ้วครึ่งนะครับ แต่ถ้าเราต่อปลายท่อนะครับก็จะออกเต็มท่อนะครับ เมื่อกี้หาท่อไม่มีนะครับก็เลย ไม่ได้ทำนะครับนี่ก็ ถือว่าน้ำดีนะครับบ่อนี้ก็ถือว่าน้ำดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นที่เป็น สี่แผงนะครับสี่แผง2แรงนะครับก็ได้น้ำ ทุกบ่อนะครับที่ทางทีมงานของเราไป เจาะบ่อบาดาลนะครับแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมีการดูแลรับประกันให้ลูกค้าอย่างต่ำก็1 ปี อย่างปั๊มซับเบิร์ดนะครับ เราก็ จำหน่ายนะครับแล้วก็รับประกันให้ลูกค้าไม่ว่าจะลูกค้าจะเอาไปติดตั้งเองนะครับหรือว่าจะให้ทีมงานของเราไปติดตั้งให้นะครับ ก็จะมีการรับประกันให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าพอ มีปัญหามาจะ ปล่อยลอยแพลูกค้านะครับไม่มีนะครับแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอาต่อถอล่องเมืองอะไรครับ อะไรก็ได้ อันนี้นะครับถ้าต่อปลายท่อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็เต็มท่อดีอยู่นะครับถือว่าเต็มท่อแล้วก็พุ่งดีด้วยนะครับ น้ำจับไม่ลึกนะครับจับอยู่ที่10ประมาณ 17-18 เมตรนะครับวัดจากระดับผิวดินลงไปนะครับ แต่ถ้าน้ำที่ดันขึ้นมาสูงๆครับก็น้ำก็จะทำให้น้ำแรงกว่านี้ แต่ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อลง สระก่อนครับ ครับถ้าสนใจยังไงนะครับ ก็โทรหาทีมงานของเรานะครับผมเพราะว่าบางพื้นที่นะครับราคาค่าเจาะนะครับ แล้วก็ระยะทางนะครับ ก็อาจจะ แตกต่างกันนะครับ บางทีท่าน ถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ ก็อาจจะบอกราคาไม่ได้นะครับ ถ้าโทรมาคุยก็ได้รายละเอียดดีนะครับ เอาแบบนั้นดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้รายละเอียดแล้วก็ได้ราคาที่ ชัวร์ๆแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ